สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ บ้านเตือน ก็บนหัวจิต
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ลื่นเหรอ จะดู
มวน
จะดูป่า
ตามมา นี่มานี่เร็ว
กราบหลวงตาเลย กราบหลวงตาเลย กราบก่อน กราบก่อน
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
ไปกับหลวงตาเร็ว
นี่ อย่าไปเด็ดมันอีกนะ
เขียว
อันนี้คิดไว้แต่ท่านไม่มา วันนี้วันสุดท้ายของงานศพนะ เมื่อวานเผา ฌาปนกิจไป วันนี้ทำบุญใส่บาตรยามเช้าฮะ ก็ท่านมารีบมาแต่เช้าเลยนะฮะ ก็ดีใจ <laughs> ได้มาใส่อีกวันหนึ่งครับพี่น้อง เช้านี้ท้องฟ้าโล่งโปร่งเลย ถ้าดูตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้จะมีข่าวฝนตก <laughs> ก็เฝ้ารอนะครับนะ ตกช้าตกเร็วยังไงก็ต้องรอนะครับ เช้านี้อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ หนูตัวเล็กมานั่งถนนรอเลย